สวัสดีครับ ผมเล็กคนทำคลิปนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เนื่องจากมีภารกิจด่วนที่จะมาอยู่อำเภอปัว เป็นเวลาหลายวันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาสักการะที่ศาลเจ้าพ่อหลวงปัวนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสักการะข้างในนะครับ ก็เข้ามาถึงบริเวณข้างในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลวงปัวนะครับ ก็มากล่าวสักการะนะครับ ตรงนี้น่าจะทำใหม่นะครับ เป็นศาลาไม้ ก็มากล่าวสักการะนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวมาอยู่ที่อำเภอปัวนะครับ ก็มาทำภารกิจนะครับ ประมาณ 5 วันนะครับ ก็มาสัมผัส กับบรรยากาศ ที่นี่ได้เลยนะครับ วิวสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ อยู่หลังศาลเจ้าพ่อหลวงปัวนี่เองนะครับ หลังจากไป ศาลเจ้าพ่อหลวงปัวนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับก็ แวะมา ตรงนี้เลยนะครับ พระยาผานอง ก็เลยรูปปั้นพญาผานองมานิดนึงครับ ก็จะมา ถึงสนามกีฬา พญาผานองนะครับ ข้างในก็จะ มีการเล่นฟุตบอลเทเบิล เทนนิสแบดมินตันนะครับ ข้างในนู่นนะครับ ก็วันนี้ คงไม่เข้าไปแล้วนะครับ จุดนี้เป็นกำแพงเมืองเก่านะครับ เวียงวรนคร ตอนเช้าๆนะครับ ก็มาฟังเสียงไก่ขัน มาดู ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ บริเวณในบ้าน ก็ต้นดอกไม้ก็ กำลังออกดอกนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เดินออกทางหลังบ้านมานะครับ นี่ก็จะเป็นสวนนา ซึ่งตอนนี้ ข้าวก็กำลังขึ้นเขียวขจีนะครับ ก็เป็นฤดูทำนานะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ ก็มาส่งท่านพ่อทำแผลที่โรงพยาบาล ท่านพ่อก็ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ต่อด้วยมาเฝ้าท่านแม่นะครับ ซึ่งป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากส่งท่านพ่อ เฝ้าท่านแม่เสร็จนะครับ นี่ก็จะมาหา ซื้อรถยนต์รถ จักรยานยนต์นะครับ และรถเช่า ครับที่ร้านนี้เลยนะครับ และแวะมาขอบคุณนะครับ ก็มาปัวเมื่อไหร่นะครับ ก็ มาใช้บริการร้านนี้ทุกครั้ง มายืมทุกครั้งนะครับ สุวัฒนา ยานยนต์ โทร 0819508121มี2เบอร์นะครับ เบอร์บนกับเบอร์ข้างล่าง ครับก็จำหน่ายรถ จักรยานยนต์มือสองด้วยนะครับ แล้วก็เช่าให้เช่าด้วย ตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็ มาอยู่กลางทุ่งนานะครับ มารับบรรยากาศ และมาปิดคลิป ที่ กลางทุ่งนาข้าวเลยนะครับ